เวสปิอาริโอ ประเทศไทย ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเวสป้า รถพรีเมียมสกูตเตอร์สัญชาติอิตาลีแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ได้อวดโฉม Vespa LX หนึ่งสองห้า iGet และ S หนึ่งสองห้า iGet รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สามสิบแปด Vespa LX หนึ่งสองห้า iGet คือรถพรีเมียมสกูตเตอร์ยอดนิยมในอดีตที่ Vespa นำกลับมาโลดแล่นอีกครั้ง พร้อมโฉมใหม่ที่ทันสมัยกว่าเดิม แต่ยังคงความคลาสสิกตามแบบฉบับ แอล เอ็กซ์ ด้วยไฟหน้าทรงกลมอันเป็นเอกลักษณ์ หรูหรา มีสไตล์ สะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ ขับสนุก ขี่สบายด้วยเครื่องยนต์ใหม่ iGet ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ซีซี สี่ จังหวะ สาม วาล์ว ประสิทธิภาพสูงด้วยมอเตอร์สตาร์ทใหม่ ช่วยลดการสั่นสะเทือน เสียงเงียบลงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มาพร้อมพัดลมระบายอากาศแบบหมุนวน ให้กำลังสูงสุด สิบจุดสอง แรงม้าที่ เจ็ดพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบจุดสอง นิวตันเมตรที่ หกพัน รอบต่อนาที ขับเคลื่อนผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที โฉบเฉี่ยวด้วยท่อไอเสียดีไซน์ใหม่และล้อลอยสีดำ ช่วยเติมเต็มรูปลักษณ์ภายนอกทุกมุมมองขณะขับขี่ ล้อหน้าขนาด สิบเอ็ด นิ้ว หุ้มด้วยยางแบบ tubeless ขนาด หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ มาพร้อมดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อย มิลลิเมตร ล้อหลังขนาด สิบ นิ้ว หุ้มด้วยยางแบบ tubeless เช่นกัน ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ มาพร้อมดรัมเบรก ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นโช้คอัพไฮดรอลิกแบบแขนเดี่ยว ทำงาน สอง ทิศทาง ส่วนระบบกันสะเทือนหลังเป็นโช้คอัพเดี่ยว ปรับระดับการรองรับน้ำหนักได้ สี่ ระดับ ความยาวตัวรถอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้าง เจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความสูงเบาะ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมัน เจ็ด ลิตร น้ำหนักรถ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลกรัม Vespa LX หนึ่งสองห้า iGet มีเลือก สาม เฉดสีได้แก่ สีขาว สีเงิน และสีแดง ราคาพิเศษช่วงแนะนำ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จากราคาปกติ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท อีกรุ่นหนึ่งคือ Vespa เอส หนึ่งสองห้า iGet รถพรีเมียมสกูตเตอร์ยอดนิยมดีไซน์สปอร์ตที่มีคุณสมบัติเกือบจะทุกอย่างเหมือนกับรุ่น แอล เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า iGet ไม่ว่าจะเป็นขุมพลัง ตัวเลขด้านสมรรถนะ ช่วงล่าง มิติตัวรถ โดยมาพร้อมกับโฉมใหม่โฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าเดิม ไฟหน้าทรงเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิม ขับขี่ง่าย คล่องตัวทุกสถานการณ์ โดดเด่นด้วยลวดลายกราฟิกที่ด้านหน้าและด้านข้างตัวรถ ท่อไอเสียดีไซน์ใหม่ และเบาะที่นั่งใหม่ทรงสปอร์ต สะดวกสบายทุกจังหวะให้ทุกความเคลื่อนไหวสะท้อนสไตล์และความปราดเปรียว มีให้เลือก สาม เฉดสีได้แก่ สีส้ม ราคาพิเศษช่วงแนะนำ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท จากราคาปกติ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สีเทาด้านและสีแดงด้าน ราคาพิเศษช่วงแนะนำ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จากราคาปกติ เก้าหมื่นเก้าร้อย บาท พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ